พุทธวจนะ อายุนรก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนา อันเลวทราม ตกอยู่ในอำนาจแห่งความปรารถนา อันเลวทรามพระเจ้าข้า โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ เธอจงยังจิต ให้เลื่อมใส ในสารีบุตร และโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรและโมคคัลลานะ มีศีลเป็นที่รัก แม้ครั้งที่สอง โกกาลิกะภิกษุ ได้กราบทูลอีก พระผู้มีพระภาคตรัสห้าม แม้ครั้งที่สาม โกกาลิกะภิกษุ ได้กราบทูลอีก พระผู้มีพระภาคตรัสห้าม ลำดับนั้นแล โกกาลิกะภิกษุลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคกระทำประทักษิณแล้วหลีกไป ครั้นพอล่วงราตรีนั้นไป พระผู้มีพระภาค ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ เมื่อปฐมยาม ล่วงไปแล้ว ท้าวสหัมบดีพรหม มีรัศมีอันงามยิ่ง ทำวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วยืนอยู่ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกกาลิกะภิกษุ มรณภาพแล้ว อุบัติในปทุมนรก เพราะจิตคิดอาฆาต ในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ท้าวสหัมบดีพรหมครั้นกล่าวดังนี้แล้วกระทำประทักษิณแล้ว ได้อันตรธานหายไปในที่นั้นเอง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ประมาณอายุ ในปทุมนรกนานเพียงใดพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ประมาณอายุในปทุมนรกนานนัก การนับประมาณอายุ ในปทุมนรกนั้น ว่าเท่านี้ปีเท่านี้ร้อยปีเท่านี้พันปี หรือว่าเท่านี้แสนปี ไม่ใช่ทำได้ง่าย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระองค์สามารถจะทรงกระทำการเปรียบเทียบได้หรือไม่พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย อาจเปรียบได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศล มีอัตรา 20 ขารี เมื่อล่วงไปทุก100 ปี บุรุษพึงหยิบเม็ดงาขึ้นจากเกวียน นั้นออก1 เมล็ด ภิกษุทั้งหลาย เกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศล มีอัตรา 20 ขารีนั้น จะพึงถึงความสิ้นไป หมดไป โดยลำดับนี้ยังเร็วเสียกว่า ส่วนหนึ่งอภุทนรกยังไม่พึงถึงความสิ้นไป หมดไปได้เลย ภิกษุทั้งหลาย ก็โกกาลิกะภิกษุอุบัติในปทุมนรก เพราะจิตคิดอาฆาตในสารีบุตรและโมคคัลลานะ ภิกษุทั้งหลาย ก็วาจาหยาบเช่นกับขวาน เกิดในปากของบุรุษแล้ว เป็นเหตุตัดรอนตนเองของบุรุษ ผู้เป็นพลาญ ผู้กล่าวคำทุพภาษิต ผู้ใดสรรเสริญ คนที่ควรนินทา หรือนินทาคนที่ควรสรรเสริญ ผู้นั้นย่อมก่อโทษเพราะปาก ย่อมไม่ได้ความสุขเพราะโทษนั้น การแพ้ด้วยทรัพย์เพราะเล่นการพนัน เป็นโทษเพียงเล็กน้อย โทษของผู้ที่ยังใจให้ประทุษร้ายในท่านผู้ปฏิบัติดี นี้แลเป็นโทษมากกว่า บุคคลตั้งวาจาและใจอันเป็นบาปไว้แล้ว เป็นผู้ติเตียนพระอริยเจ้าย่อมเข้าถึงนรกตลอดกาล ประมาณด้วยการนับปี 136,000 นิรพุทธะและ5 อภุทะ